วันนี้จะมาทำแกงส้มผักบุ้งใส่หมูสามชั้นค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้
ผักบุ้ง หมูสามชั้น มะนาว พริกแกงส้มกับกะปิ
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ใส่น้ำนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงส้มใต้นะคะ แล้วก็กับ กะปิด้วยค่ะ กะปิอย่างดีเลยค่ะ เราตั้งอย่างนี้ไว้เดือดประมาณสัก15 นาทีนะคะ ให้พริกแกงมันสุกอะค่ะ เดือดแบบนี้แล้วก็ใส่หมูนะคะ รอให้หมูสุกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสชาติกันนะคะ เรามาปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ มะนาวลงไปเลยค่ะ ชิมรสนิดนึงนะคะ ขอใส่น้ำตาลอีกนิดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักบุ้งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น่ากินไหมคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายอีกเมนูหนึ่งนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งเราสุกแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิป กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ